ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ปู่เยี่ยมพารวยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับแฟนช่อง FC ผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ปู่เยี่ยมสิพามาชมแปลงข้าวนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ 10 กว่าไร่นี่แหละครับผม งามขนาดนะครับผม ออกหมากออกดอกออกรวงนะครับ เต็มฮวงดีนะครับผม เหลืองกล้วยแล้วครับ พอเกี่ยวกันแล้วนะครับ พอเกี่ยวแล้ว ตรงใดที่เขาได้กินปุ๋ยอุดมสมบูรณ์นะครับ เขาจะเหลืองก่อนหมู่นะครับผม ตรงใดที่บ่ได้กินปุ๋ยนะครับ ยังเขียวอยู่ ต้นแก่ขึ้นก็สิลีบก็จั่งซี้แหละครับ กลายเป็นข้าวฮวงลีบที่ชูชันอยู่บ่เซานะครับผม ข้าวลีบแปลว่าข้าวบ่มีอีหยังว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็สิซูสิสั่นอยู่จั่งซี้แหล้วว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าข้าวที่บ่ลีบมันสิก้มนะครับ รวงมันสิก้ม อันนี้เพิ่นก็สิเปรียบไว้ว่า โอ้ เปรียบเหมือนบุคคลเฮานี่ละว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้เพิ่นมีวิชาการความรู้อบรมมาดีแล้วเพิ่นว่า ก็สิไปกลายเป็นคนเคารพนบน้อม ก้มเคารพนบน้อม คือรวงข้าวนี่ล่ะว่าซั่น มันเต็มว่าซั่น ข้าวมันเต็มมันหนักมันก็ก้มเนาะ ข้าวที่บ่หนักมันก็ซูสั่น ธรรมดาละข้าวลีบนะครับ เป็นวิสัยของเขา บาดนี้ปู่เยี่ยมพารวย หลังจากชมแปลงนาแล้วก็สิพาไปชมตัวเลขนะครับเด้อ อันนี้ประกบคู่ให้พร้อม ย่านพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องบ่ทันหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงทันนะครับผม มื้อนี้ก็สิประกบคู่ให้ไปหยิบลอตเตอรี่ อีกตัวหนึ่งก็เป็นของไอ้พ่อน้ำน้อยนะครับเด้อ ฝันตัวเดียวทนๆ งวดก่อนเพิ่นฝัน 475 นี่ครับ 457 475 เพิ่นได้กันอยู่ เดี๋ยวนี้ฝันแล้ว 856 หรือ 658 บ่ครับ ในคลิปผมถ่ายทำเมื่อวานไว้นี่ ครับผมก็ชมเอานะครับผม โอ้ สวรรค์เนาะ ปลาเขา ปลาเขา มาชมตัวเลขกันเลยครับผม สูตรนี้มีชื่อว่าวิ่งกับกับกับหน่วย 3 7 นะครับผม เฮ็ดให้เบิ่ง2งวดนะครับผมมาเบิ่งงวดนี้ งวดออก475นี่ครับ วันที่1เดือน9 64 1 1 4 7 5เลขล่างออก79นะครับ มาเบิ่งตัววิ่งครับผม ตัววิ่งทั้ง4สูตรนะครับนี่475บวกด้วย444จะได้ตัวนี้ครับ9แล้วก็เดินไป0นะครับบวกด้วย6 6 6ก็จะได้1แล้วก็เดินไปเป็น2นี่ก็วิ่งช่องหนึ่งนี่ก็วิ่งช่องหนึ่งนะครับ475บวก100มาลายได้3วิ่งไปเป็นเดินไปเป็น4 3 4 7 9นะครับเอา9บวก1เท่ากับ0เป็น0 1นะครับ ได้เลขวิ่งพร้อมนะครับผม ได้เลขโค้งสร้างพร้อมเลขโค้งสร้างนี่ก็5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0สูตรนี้กับบ่แม่นอื่นแม่นไก่นะครับเป็นสูตรหมากล้อมมันละนะครับผม เพื่อมาจับตัวเลขปู่เยี่ยมแยกสีพร้อมเด้อ นี่เขาเอาเฉพาะส่วนนี้นะครับเด้อนี่ เอาเฉพาะส่วนนี้ส่วนล่างเขาบ่ต้องเอา แยกสีพร้อมสีน้ำเงินอยู่รอบนอกสีแดงอยู่ข้างในน่ะ1 2 3 4นี่มาตัวหนึ่งแล้วครับ เอาข้างนอกนี่ใส่ไปตัวหนึ่งถือรถ94 91 61 64นี่ครับผม เขียนไว้แล้ว91 94 61 64หลัก0 02 03มาแต่ใส่หลัก0มามองนี้ครับ02 03นะครับ ทีนี้เขามาเอา ตัวเลข475ตั้งนะครับบวกด้วย3หลักหน่วยเก้านี่แหละบวกด้วย7นะแยกเป็น2บวกนะครับเด้อ2ทางเขียนคือผมนี่3บวก5ก็ได้8นะ890จะมาหลัก10มาตัวหนึ่ง890มาตัวหนึ่งนี่ เฮามาเบิ่งเทียบใส่กับ0นี่8ได้ขาดเลยครับมันมาอยู่ทางใต้เฮาบ่เอานี่เอาแต่9กับ0นี่ แสดงว่า9กับ0เด่นแล้วนะครับผม2 3 4มาหน่วย2 3 4 2 3 4แสดงว่าเอาเบิด2 3 4นี่ ก็สิได้94ละครับ03 02นะ94 02 03เราพระเอก แต่ปู่เยี่ยมเอาที่เลข2นะครับผม ขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะครับเด้อตัวนี้ตัว พระเอกเที่ยวนี้แหละครับ02กับ94นอกนั้นเป็นตัวรองนะครับ91 03 64 61เป็นตัวรองไป เด่นบน02กับ94นะครับผม ล่าง ถ้าล่างมาจะมาได้1 3 2 4 5 8 6 8นะครับผม ตัวล่างเขาก็จับนี่ละใส่กันแถวนี่ละครับนี่58 68นี่มันเคยมักมาอย่างสี่ครับผม58 68 3ตัว3ตัว302 402 602 194 094 694 294 394 594ขีดเส้นใต้ให้เด้อครับเด้อมักที่094ล่ะครับกับ394นี่ตัวเด่น เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เด้อครับเด้อมี2ตัวเท่านั้นละ คือ02กับ94นะครับผมเลขหลักร้อยกันแล้วแต่เฮาสิหาได้ละใน แผงลอตเตอรี่พอตัวใดจับใส่เอาโลดครับผม มันอาจจะได้ตัวถือใจเฮาอาจจะได้ตัวบ่ถือใจเฮาแต่ว่ามันถือปังปังอยู่ในหันนะครับผม ปู่เยี่ยมสิจอไว้ โดนๆ บาดห้าแฟนช่องอยาก เห็นโดนๆนะครับ ถึงเลขวิ่ง เอาแคปไว้ถ้าไปฝึกเขียนเบิ่งครับผม เลขวิ่งก็ให้ไปแล้วครับ ทดลองเอาเลขดับมาตัดออกดูครับผมสิตัดออกได้บ่ ที่ปู่เยี่ยมให้ไปนะครับดับ10ตัวนะ กับดับ48ชุด นะครับผม ทวนไปงวดที่งวดก่อนนะครับผม นี่งวดก่อนนะครับเด้อปู่เยี่ยมสิทวนให้ งวดก่อนนี่45มีนะครับรอบนอกเนี่ย มันออก57นี่ปู่เยี่ยมบ่จับนี่จับแต่58ให้58 85 49 94มักหลาย94บ่ครับ มาออก57พี่มันต้องจับมาฮอดทีนะครับผม จับเป็น57 58ต้องจับแบบนี้ครับผม เลขวิ่งนี่ ตัวสีชมพูนะครับเด้อเลขวิ่ง บวก4 4 4ได้4กับ5 บวก6 6 6ได้6กับ7บวกร้อยมาไล่ได้7กับ8ได้4กับ5นะครับผม เลขวิ่งนี่เขามาจับกับมุมนี่ครับเลขวิ่งนี่ มาเทียบกับมุมนี่เบิ้งนะครับผม4กับ5มีไหมนี่มีครับเอา4กับ5มาร์กไว้นะครับผม6 7มีไหม6ไม่มีมีแต่7เนี่ย7อยู่ซื้อนี่เอา7 8มีไหมเอา7 8นี่4 5มีไหม4 5นี่มีครับ9ขาดจังปางนะก็จะได้เลข4 7 4 8 5 7 5 8เลขออกที่75พอดีนะครับผมเห็นบ่75พอดีเลย เบิ่งใกล้ๆนะนี่75มันเข้าอยู่ด้วยครับนี่ เที่ยวนี้ก็คือกันครับผม8 9 0 2 3 4เรามาดูเลขวิ่ง เอาเต็มจอดีกว่า จะได้เห็นชัดเจน90มีไหมมีนี่ครับ90นี่ 90นี่12มีไหมมีแต่2ครับ1ไม่มี34มีไหมมีครับนี่34 01มีไหมมีแต่0ครับ1ขาดจางปาง ฉะนั้นตัวเลขนี่เขาเวลาประกอบกันมันจะได้92 93 94 02 03 04นะครับ02 03 02 คัน04ลงมานี่ก็ได้นะครับผมนี่แต่ว่าปู่เยี่ยมบ่ได้ประกบให้เด้อ ไขว้กันนี่ก็ได้ถ้า9นี่ครับผม9กับ94 91ละครับผม ถ้า6กับ61 64ละครับ แต่ว่าเที่ยวนี้เลขวิ่งว่ามี6ครับผมขาด6นี่ ถ้าขาด6กลางปางเขาก็แคบเข้ามาก็คงจะเหลืออยู่91 94 02 04 02 03นะครับผมคันบอน เอา04อีกตัวหนึ่ง เลขก็จะได้ที่02กับ94 02กับ94นะครับผมได้2ตัวเท่านั้นเด้อ ล่าง นะครับแถมให้นะครับ58กับ6813ตัวบน094394เอาเท่านั้นแหละครับ นำไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ สนับสนุนรางวัล สนับสนุนแต่ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับสนับสนุนให้ เป็นแนวทางในการซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็ ปู่เยี่ยมก็มีเท่านี้แหละครับผม กับแปลงข้าวนางามๆมาชมป่าข้าวอีกเทื่อนึง คนละคนเห็นแล้วบ่เคยเห็นโอ้ยปู่เยี่ยมเอ้ยเป็นตะเบิงแต่ป่าข้าวเขาปลูกยังไงครับ เอารถไถแล้วเขาก็หว่านล่ะครับ แล้วก็รถตี ไปเลยตีดินไปเลยนะครับ ใส่โรเตอร์ตีไปเลย แปลงนี้เฮ็ดบ่ถึง2 ชั่วโมงนะครับนี่ ถ้าเขาว่านนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็การดูแลก็ประมาณ90 วันนะครับ90 วันก็จะออกรวง นับไปอีกบ่เกิน 15 มื้อก็สิแก่เหลืองกล้วยอย่างซี่แหละครับพอเก็บพอเกี่ยวได้การใช้ งานทางด้านการเกษตรซุมื้อนี้ใช้เวลาแคบลงครับ เฮ็ดปริมาณหลายๆก็ได้ นะครับอ้าวเฮ็ดไว้นะครับราคาก็บ่ดีปานใดดอก พอได้อยู่ได้กินพอบ่อึดบ่อยากไว้ซั่นล่ะครับผม มีหลายก็เกียเป็ดเกียไก่ไว้ซั่นละข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพาจากซ้ำนี่แหละครับ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมในเด้อคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ เอาไปจัดซื้อจัดหารางวัลลอตเตอรี่กันซะละครับเลขที่ให้ไป 02 94 03 04ไปนี่ละอ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้ยลาแล้วลาแล้วลาแล้วบานเนี่ย